ใช้ปูนขาวใช้ปุ๋ยแบบใดวิธีเฮ็ดเฮ็ดแบบใดให้ถูกช่วงถูกจังหวะถูกเวลา มันจั่งสิรักษาแล้วก็แก้โรคได้ดี วิธีเฮ็ดเฮ็ดแบบใด สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้อง มารู้จักกับปูนขาว แล้วก็ปุ๋ยสูตรที่ใช้กับผักอ่อนแล้วก็ปุ๋ยสูตรที่ใช้กับมะเขือกับพริกในช่วงนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับปุ๋ยแม่ลำไพจะใช้เป็นสูตร สิบห้า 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 เด้อจ้าพี่น้อง แม่ลำไพสิใช้ปุ๋ยสูตรนี้ตลอด แล้วก็นี่ที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามว่ามันคืออีหยัง มันคืออาหารเสริมของพืชระยะแรกๆคือระยะต้นอ่อนแล้วก็ระยะผักที่กำลังฟื้นตัวจ้าพี่น้อง ตัวนี้สิใช้กับพืชอ่อน พืชต้นน้อยอยู่ ตัวนี้หาซื้อได้ตามซุปเปอร์หรือว่าตามร้านเกษตรภัณฑ์ทั่วไปจ้ะพี่น้อง ใช้กับผักแบบนี้จ้ะพี่น้อง คือผักระยะที่เฮาหว่านได้เกิดขึ้นมาได้ใบสองใบ คือเฮาจะใส่ตัวนี้เป็นตัวบำรุงตัวเสริมให้เพิ่นให้เพิ่นแข็งแรงแล้วก็ให้เพิ่นใหญ่เร็วโตเร็ว และระยะสองก็คือใส่กับพืชที่เฮาแปะเฮาบงแล้วใหม่ๆประมาณจักสิบมื้อเฮาก็ใส่ใส่น้ำลดแค่เที่ยสองเที่ยก็คือปล่อยจ้ะพี่น้อง จะบ่ใส่กับพืชใหญ่เพราะว่ามันสิ้นเปลือง ตัวนี้เฮาจะใส่แค่กับพืชที่อ่อนแออยู่แค่นั้นจ้ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จ้ะปูนขาวเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นโดโลไมต์อ่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์หรือว่าเพิ่นทักเข้ามาถามแม่ลำไพว่า ปูนขาวเพิ่นฮ้อน เวลาเฮาโรยใส่พืชใส่ผักสิบ่มีปัญหาหรือว่าสิบ่ไหม้บ่อันนี้แม่ลำไพการันตีได้รับประกันได้ว่าบ่ไหม้แล้วก็บ่ฮ้อนจ้าพี่น้อง ปูนขาวเพิ่นจะบ่ฮ้อนซ้ำบ่หนำคือเพิ่นมีฤทธิ์เย็นพร้อมเด้อจ้าพี่น้องสำหรับปูนขาว แม่ลำไพสิเฮ็ดให้เบิ่งเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแบบอย่างหรือว่าเพื่อเป็นแนวทาง คือต้องให้เห็นภาพจ้าพี่น้องบ่แม่นว่าแม่ลำไพสิเว้าซื่อๆแต่ว่าบ่เฮ็ดบ่ปฏิบัติ อันนี้บ่แม่นแม่ลำไพสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าแม่ลำไพเฮ็ดจริงเว้าจริงแล้วก็ทำจริงจ้าพี่น้องมะเขือในช่วงนี้เขาบ่ทันมีปัญหาหยังคือเขาปลอดปลอดโรคปลอดภัยอยู่สวยงามดีแต่แม่ลำไพก็ต้องใส่จ้าพี่น้องใส่เพื่อหยังเพื่อป้องกันจ้าเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันมดหนอนแมลงต่างๆได้นำก็คือแม่ลำไพจะโรยไปแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจะโรยไปแบบนี้เลยแล้วก็ที่ทิ้งไว้เนาะทิ้งไว้แล้วเราก็มาลงข้างล่างกันจ้ะพี่น้องทิ้งไว้นั่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นไปล้างน้ำออก เฮาลงมาเบิ่งลงมาเบิ่งข้างล่างกันจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้แม่ลำไพจะมาเฮ็ดกับพริก จะมาใส่ปุ๋ยให้พร้อม จะให้วิธีใส่ปุ๋ยแล้วก็ ให้วิธี ใส่ปูนขาวแล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่อไปสำหรับพืชตัวนี้ ซึ่งพริกตัวนี้แม่ลำไพก็เริ่มมีปัญหา เริ่มมีใบเหลืองๆหรือว่ามีลักษณะ น่าจะออกไปทางอ่า ราสนิมจะมายามเพิ่นแล้ว มื้อนี้แม่ลำไพเลยสิมาให้ปุ๋ยพร้อมแล้วก็ อ่า ให้ปูนขาวไปนำกันจ้ะพี่น้อง แต่รอบหลังแม่ลำไพจะให้แค่ปูนขาว จะเว้นระยะสิบมื้อสำหรับการให้ปุ๋ยตัวนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่รอบนี้จะใส่พร้อมกันจ้ะพี่น้อง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เพิ่น แต่ ก่อนเฮาจะใส่ปุ๋ย เฮาต้องให้น้ำชุ่มๆก่อนเด้อจ้ะพี่น้องรดน้ำซะก่อนจ้ะรดน้ำชุ่มๆก่อนเพราะว่า ถ้ารดน้ำแล้วเฮาจะหว่านปุ๋ยทีหลัง มันจะละลายได้ดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำจะบ่ได้ไหลเซาะไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้าเฮาให้ปุ๋ยไว้ก่อนเฮาจั่งปล่อยน้ำคือน้ำก็จะไหลปุ๋ยเฮาก็จะไหลไปท่อนกันจ้ะพี่น้อง ก็คือต้องรดน้ำให้มันชุ่มๆซะก่อนเฮาก็จั่งค่อยมาใส่ปุ๋ยทีหลัง ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าหว่านไปแบบนี้โรยไปแบบนี้เลยได้จ้าบ่มีปัญหาแต่ว่าอย่าเป็นปุ๋ยยูเรียถ้าปุ๋ยยูเรียพี่น้องหว่านแบบนี้โรยแบบนี้แค่ผ้าอ้ายเขาโดนใบผัก ก็ไหม้แล้วจ้ะพี่น้องไหม้แล้วเฮ็ดบ่ได้แบบนี้ นี่ล่ะคือเหตุผลแล้วก็สาเหตุที่แม่ลำไพ ใส่ปุ๋ยสูตรนี้เพราะว่าเขาโดนใบผักใบพืชเฮามันบ่เป็นหยังในระยะแค่ สิบนาทียี่สิบ สามสิบนาทีนี่คือบ่มีปัญหาจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเฮาก็ อาฉีดน้ำล้างออกอีกเที่ย คือเพิ่นบ่มีปัญหาจ้ะแต่ถ้าเป็นปุ๋ยยูเรียจ้ะพี่น้องแค่ผ้าอ้ายถืก ถึงแม้นว่าใส่ปั๊บล้างออกปั๊บ มื้อหลังแม่ลำไพ การันตีให้เลยพี่น้องไปเบิ่งถ้าพี่น้องหว่านไปแบบนี้มื้อหลังพี่น้องไปเบิ่ง เป็นรอยไหม้ทันทีจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ลำไพเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้ว นี่คือแม่ลำไพใส่แค่ ปุ๋ยสูตรสิบห้า แค่นั้นจ้ะพี่น้องบ่มีปัญหาหว่านไปแบบนี้เลย แล้วเฮาก็สิมาหว่านปูนขาวจ้ะพี่น้องจะให้เป็นปูนขาว ก็จะหว่านไปแบบเดียวกันกับแปลงมะเขือคือกันจ้ะพี่น้องแต่จะหนักมือแหน่จักหน่อย อ่าในป่าพริกตัวนี้แม่ลำไพจะหมดสามกิโลเลยจ้ะพี่น้องจะเฮ็ดให้จะให้แบบหนักๆมือไปเลยจ้ะเพราะว่า เพิ่นเริ่มมีลูกแล้วจ้ะพี่น้อง เพื่อเพิ่นสิได้ฟื้นได้คืนมาเร็ว ตัวนี้คือใส่ถ้าเขาเป็นแบบนี้แล้ว ให้อาทิตย์ละเทื่อจ้ะพี่น้องสำหรับปูนขาวประมาณจักสามสามอาทิตย์ติดต่อกันเด้อจ้ะพี่น้อง ให้ ทุกๆห้ามื้อ สามอาทิตย์ ติดต่อกันจ้ะพี่น้อง หว่านให้สีหลายๆไปเลยจ้ะพี่น้องหว่านให้หนักๆมือจักหน่อย แปลงนี้ค่อนข้างสิเปลืองแหน่จักหน่อยปูนขาวแต่ก็ ต้นทุนบ่สูงปานใดดอกจ้ะพี่น้องเพิ่นขายแค่กิโลละสิบบาทเองจ้ะพี่น้องขายกิโลละสิบบาทเอง แม่ลำไพจะหว่านให้ไปให้ทั่วหัวทั่วสวนหว่านให้หนักๆมือจักหน่อย แล้ว ก็สิมาฉีดน้ำล้างออกแต่แม่ลำไพจะบ่ฉีด ล้างหลอนเด้จ้ะพี่น้อง จะฉีดแค่ว่าให้ปูนขาวเพิ่นเพิ่นละลายหรือว่าเพิ่นเปียก ให้เพิ่นจับกับใบพืชและให้เพิ่นซึมซาบเข้าไปในใบพืชได้จ้ะพี่น้องให้เพิ่นเข้าไปปราบเชื้อรา ในใบพริกของเฮาได้ คือ จะบ่ฉีดน้ำแบบล้างแบบอ่าจนหล่อนเด้อจ้ะพี่น้องจะฉีดแค่ชุ่มแค่ชุ่มแค่เพิ่นเปียกเนาะ แค่ให้เพิ่นอ่า จับกับใบพริก จนว่าข้ามคืนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ลำไพเฮ็ดอยู่เวลากับประมาณจัก สี่ห้าโมงจ้ะพี่น้อง ตอนแม่ลำไพทำคลิปนี้ แม่ลำไพเฮ็ดเฮ็ดในระยะอ่า ในเวลา ประมาณสี่ห้าโมงแลง คือ แม่ลำไพจะ ใส่แล้วก็จะฉีดน้ำจ้ะพี่น้อง จะฉีดน้ำ อ่าให้พอชุ่มให้เพิ่นติดกับใบพืช แค่นั้น คือให้เพิ่นได้ซึมซาบได้เพิ่นไปปราบอ่าโรคเชื้อราตรงนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับปูนขาวบ่มีปัญหาจ้ะพี่น้องบ่ฮ้อนแล้วก็บ่ไหม้เด้อจ้ะพี่น้องอันนี้แม่ลำไพไขข้อข้องใจ แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งเป็นแบบอย่างแล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดจริงทำจริง แม่ลำไพพิสูจน์มาเฮ็ดมาหลายปีแล้วจ้ะบ่มีปัญหาจ้ะพี่น้องปูนขาวเพิ่นบ่เฮ็ดให้ใบพืชเฮาไหม้แล้วปูนขาวก็บ่ฮ้อนจ้ะพี่น้องปูนขาวมีฤทธิ์เย็นเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับปูนขาว หรือว่าจะใส่เป็นโดโลไมต์ก็ได้จ้ะพี่น้อง จะใส่เป็นโดโลไมต์ก็ได้แต่โดโลไมต์ก็จะแพงกว่านี้แต่เขาก็จะดีกว่านี้เพราะว่ากรมวิชาการเกษตร ส่วนใหญ่เพิ่นจะใส่เป็นโดโลไมต์จ้ะพี่น้องที่เพิ่นเอามาแจกแม่ลำไพกิโลละถุงละสิบโลสิบโลเพิ่นจะเอามาให้เทื่อละ สามสี่ ถุง ตอนนั้นแม่ลำไพใส่ของเกษตร ถ้าแม่ลำไพมีเวลาไปแม่ลำไพก็จะไปขอเพิ่นก็ได้คือเก่าจ้ะพี่น้อง แล้วก็ฉีดน้ำตาม รดน้ำแบบแบบพอชุ่มจ้ะพี่น้องแม่ลำไพจะบ่ล้างจนหลอนเด้อเพราะว่า แปลงนี้เพิ่น มีปัญหาแล้วจ้ะ เพิ่นเป็นโรคแล้วแต่เพิ่นยังบ่ทันหนักคือเริ่ม ว่าง่ายๆก็คือเริ่มมีอาการให้เห็น เป็น สีเหลืองเป็นจุดเป็นด่างประมาณนี้แค่นี้แม่ลำไพก็ต้องรีบแก้จ้ะพี่น้อง ซึ่งแม่ลำไพก็จะบ่ปล่อยบ่ปล่อยให้เป็นจนหนักจะรีบแก้จ้ะพี่น้องจะรีบแก้ แก้ทันก็คือบ่มีปัญหาจ้ะ แก้ทันบ่มีปัญหาจ้ะพี่น้อง สำหรับการแก้โรค ใบเหลืองใบด่างใบกูดใบหยิกใบงอหรือว่าโรค อ่าไวรัสโรคราสนิม แต่แม่ลำไพจะบ่ล้างจ้ะพี่น้องจะบ่ล้างออกหมด จะฉีดพอแค่ให้ชุ่มๆ คือให้ยังเหลือปูนขาวติดอยู่ตามใบพริกจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าแม่ลำไพเขาค่อยสิมาล้างออกจ้ะพี่น้องค่อยสิมาล้างออก ถึงสิร่อนก็บ่ร่อนก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง บ่บ่ใช่ปัญหาจ้ะบ่มีปัญหา เพราะว่าปูนขาวเขาจะบ่ทำลายต้นพืชต้นผักจ้ะพี่น้อง เขาจะทำลายแค่โรคเชื้อราไวรัสต่างๆ แล้วก็ปรับสภาพดินของเฮาจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นถือว่าแม่ลำไพให้เป็นแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้เป็นแนวทางให้เฮ็ดให้เบิ่งเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ และให้เห็นว่าเฮ็ดจริงทำจริงจ้ะพี่น้องเฮ็ดจริงทำจริง และก็สิขึ้นมาล้างออกแล้วจ้ะบัดสิบนาทีสิบกว่านาทีแล้วจ้ะพี่น้องปล่อยทิ้งไว้สิบกว่านาที จะมาล้างแปรงนี้ออก แปรงนี้จะล้างออกหลอนเลยก็ได้หรือว่าจะเหลือไว้ก็ได้แต่ แปลงนี้อ่าต้น ต้นมะเขือเขาบ่ได้มีปัญหาหยังแม่ลำไพก็สิล้างออกหลอนเลย เพื่อให้ปูนขาวเพิ่นลงไปอยู่ใต้ดินจ้ะพี่น้องให้เพิ่นไป ปรับสภาพดินแล้วก็ไปปราบเชื้อราอยู่ข้างล่างดีกว่าเพราะว่าข้างบนเพิ่นยังบ่ทันได้มีปัญหาหยังจ้ะพี่น้องแปลงนี้แม่ลำไพก็สิล้างออก หลอนๆไปเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นแนวทางให้พี่น้องมือใหม่ และ หวังว่าคงสิไขข้อข้องใจให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่ข้องใจแล้วก็สงสัยว่า แล้วก็ยังติดใจว่า อ่า ปูนขาวเพิ่นร้อนเพิ่นสิเฮ็ดให้ใบพืชลวก ไหม้บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง เห็นคลิปนี้แบบนี้แล้วหวังว่าพี่น้องคงสิสบายใจแล้วก็ใช้ให้ถูกวิธีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าสำหรับคลิปนี้ถ้ามีหยังก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปแม่ลำไพเข้ามาได้เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ